อะไรตรงนั้น เขาหันไปมอง พบว่าเป็นตาแก้วที่ยืนมองมาด้วยสีหน้าครุ่นคิด สายตาของตาแก้วจ้องไปที่รอยเท้าบนพื้นดิน ก่อนที่ใบหน้าจะแปรเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียด เมื่อคืนเห็นอะไรหรือเปล่า ตาแก้วถามเสียงเบา แต่น้ำเสียงเต็มไปด้วยความกังวล วีระลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้ตาแก้วฟัง ตาแก้วฟังเงียบๆสีหน้าดูหนักใจขึ้นเรื่อยๆ ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ มันเริ่มขึ้นแล้ว ตาแก้วพึมพำหมายความว่ายังไงครับตา วีระขมวดคิ้ว รู้สึกไม่สบายใจกับคำพูดนั้น ไปที่วัดกับตาก่อนเถอะ ตาแก้วตะปด ก่อนจะเดินนำออกไปโดยไม่รอคำตอบ วีระจึงต้องรีบเดินตามไปอย่างงุนงง เมื่อไปถึงวัดหลวงตาทอง พระที่ชาวบ้านนับถือ กำลังนั่งอยู่ที่ศาลาวัด พอเห็นวีระกับตาแก้วเดินเข้ามา ท่านก็พยักหน้าเหมือนรู้อยู่ก่อนแล้วว่าทั้งคู่จะมา ข้ารู้ว่ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแล้วใช่ไหม หลวงตาทองเอ่ยขึ้นช้าๆ สายตาท่านมองตรงมาที่วีระ